ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้อัญเชิญเครื่องสักการะพานพุ่มทองคำ
เสลี่ยงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเครื่องสูง อันเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันหลักของประเท ศ
ธิรามาลินอัครศรีกิจโบราณ ขวัญประจำสี นางสาวเกศมณีจันทมณี องค์ประกอบของริ้วขบวน ผู้ถือป้ายประจำสีนางสาวสิริกมลท้าวบุภาผู้ถือธงประจำสีนายณรงค์ชัยศรีหาธิดาสีนางสาวเกศมณีจันทมณี
ขบวน ผู้ถือป้ายประจำสี นางสาวแสงระวีศรีโคตรผู้ถือป้ายประจำสี นายเขตตะวันสุริยมนตรี ธิดาสีของสีนายกันตพงศ์แก้วกอง ปันผาน ใจลังกา จำนวนผู้เข้าร่วมขบวน
ขบวนสีเขียวนะคะ มีชื่อว่า อารันทารา คำขวัญประจำสี เผาเทียนเล่นไฟ สุโขทัยก่อน นางสาวปนัดดานิพิราช ผู้ถือธงประจำสี นายพัชรพลอุ่นญาติธิดาสี นางสาวพิมนางสาวการตรัตน์ศรีอุตา นางสาวพัชนินวารุณ นางสาววิภาพร จันหอม เด็กหญิงสุวิภาบัวตู้ และเด็กหญิงภารวีชิมมา จำนวนผู้เข้าร่วมขบวนในครั้งนี้
นางสาววทัญญากระดานราบ นางสาวภัทรชา อักษรกลาง นางสาวจิตติภา ร่วมถาวธนพรพัสมิตรจำนวนผู้เข้าร่วมขบวน ซึ่งเท่ากับสีชมพูเลยค่ะจำนวน 90 คน แนวคิดในการจัดริ้วขบวน แสดงให้เห็นถึงประเพณี และตำนานบุญบั้งไฟในการขอฝน
การแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติดประจำปีการศึกษา 2566 ได้เริ่มการแข่งขันรอบคัดเลือกตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 เป็นต้นมาจนถึงวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2567 วันนี้ซึ่งเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและพิธีเปิดการแข่งขันได้แบ่งทีมการแข่งขันออกเป็น 4 ทีมประกอบด้วยทีมสีชมพูทีมสีฟ้าทีมสีเขียวและทีมสีแสด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทนักกีฬาและเปิดการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติดประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหมากแข้งหมากแข้งเกมส์ครับ
จากการกล่าวรายงานนั้นต้องการที่อยากจะเห็นการพัฒนาของเด็กนักเรียน ที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ได้มีโอกาสแสดงออกซึ่งความสามารถ มีเวทีที่ทำให้ได้พบปะทำกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมนี้ต้องการที่จะส่งเสริมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัตินำองค์ความรู้ที่ได้ฝึกได้เรียนเข้าสู่การแข่งขัน แต่ภายใต้กติกา ของกีฬาคือ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติด โรงเรียนบ้านหมากแข้งประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
นักกีฬา ซ้ายหัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า
ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
อันเป็นวิสัยของนักกีฬาอย่างแท้จริง
อันเป็นวิสัยของนักกีฬาอย่างแท้จริง
29 ธันวา 2496
จบลงไปแล้วนะคะจาก4คณะสีจากผู้นำเชียร์ทั้ง4สีของเราชมพูฟ้าเขียวและแสดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลูกๆของเราทั้ง4สีด้วยค่ะ
สวยงามอลังการ